สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องนะครับ ก็มื้อนี้ก็มาอยู่ในรถนะครับ อยู่ในรถเรานี่แหละนะครับ คือ <coughs> บางทีก็จะอยู่บริเวณดินปลูกนะครับ บางทีก็อยู่ในรถ บางทีก็อยู่ในป่า ก็แล้วแต่ว่ามื้อนั้นผมสิไปไสนะครับ มื้อนี้พอดีมาเอาแกบดำมาพี่น้อง ไปเฮ็ดดินปลูกขายนะครับ ก็เป็นอาชีพของผมนี่แหละนะครับ เป็นอาชีพที่อาชีพหลักเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำดินปลูก ก็ส่งตามร้านขายต้นไม้หรือว่าลูกค้ารับไปจัดสวนหรือว่าเอาไปใส่เองจังซี่ก็เขาก็เฮ็ดนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นวัสดุเกี่ยวกับเกี่ยวกับการปลูกเด้อพี่น้อง แกบดิบ แกบดำ แกบหมักจังซี่ก็ขายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็มาเล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังคือเก่านะครับ คือช่วงนี้พี่น้องก็เป็นช่วงหน้าทำนาเนาะ ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างก็คือมันแล้วแต่สภาพนะครับ ก็คือฝนก็ทิ้งช่วงไปสักพักนึงแล้วอยู่บ้านนะครับ คือจะมาเล่านี่ก็คือจะมองให้มองเห็นภาพสมัยก่อนนี่คือสมัยตะตะกี้เนาะพี่น้อง คือคนน่ะ คนสมัยก่อนนี่ใช้แรงงานนี่เป็นหลักนะครับ ใช้แรงงานของคนใช้แรงงานของสัตว์นะครับ เป็นหลักไถนากันเอาควายไถพี่น้องนะครับ อ่า ก็แล้วก็ใช้คนในการดำนานะครับ แต่สมัยนี้นี่รู้สึกว่า <coughs> ใช้แต่รถนะครับ ใช้แต่คน ใช้คนนี่น้อยพี่น้อง เพราะว่าการทำนาสมัยนี้ก็คือเป็นการหว่านนะครับ ใช้รถแทรกเตอร์ในการไถในการปั่นดินนะครับ ทำนานะครับ การทำนาทุกวันนี้มันก็ลดระยะเวลานะครับ เมื่อก่อนนี่ทำเป็นเดือนสองเดือนพี่น้อง สมัยนี้นี่ปลูกข้าวนี่ใช้เวลาแค่มือเดียวนะครับ เพราะว่าใช้รถแทรกเตอร์นะครับ แล้วก็ในการหว่านก็บางคนก็หว่านเอา บางคนก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ยพี่น้อง จะทำอะไรก็แล้วแต่เด้ คือมันต้องใช้แต่เงินนะครับ มันต้องใช้แต่เงิน คันบ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดนาก็เหมือนกันพี่น้อง สมัยก่อนนี่ใครมีนาเยอะนี่ตอนซ้อนตอนซ้อนพี่น้อง ใครมีนาเยอะนี่ได้ข้าวเยอะนะครับ ตาออนซ่อนคืออย่างนี้ คือเป็นคนรวยนะไป ใครมีนาเยอะ สมัยนี้ก็ใครมีนาเยอะก็รวยพี่น้อง แต่ว่าการทำนาสมัยนี้นี่ มันต้องใช้เงินอย่างที่ผมบอกผมบอก นาเยอะนี่ก็ใช้เงินเยอะพี่น้อง ลงทุนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถแทรกเตอร์นะครับ ซื้อรถแทรกเตอร์แล้วก็ไม่พอพี่น้องนะครับ การไถนานี่ มันก็ต้องใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนนะครับ ใช้พลังงานน้ำ น้ำมันเนาะ ใช้พลังงานเชื้อเพลิง ถ้าบ่มีน้ำมันนี่ รถก็แล่นบ่ได้ น้ำมันก็มาจากไหนล่ะ ก็มาจากเงินนะครับ คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างนะครับ สมัยนี้นี่ขับเคลื่อนด้วยเงินหมดนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินนี่ มันทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ละวันนี่หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่เงิน กับข้าวนะครับ เหมือนกันนะครับ ยุคนี้นี่บอกว่าเจริญเจริญนะครับ ยุค ยุคนี้นี่เป็นยุคเทคโนโลยี เจริญอยู่พี่น้อง แต่ถ้ามีไม่มีเงินนี่คุณอยู่ไม่ได้ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยตะรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮา ยิ่งเวลาช่วงดำนาอย่างนี้พี่น้อง คือจะหากับคงกับข้าวนี่มัน มันง่ายนะครับ กับข้าวแลงบ่มี สมัยนี้นี่เป็นไงพี่น้อง คิดยากเด้ ตายแล้วสิกินอีหยังน้อยามมื้อแลงนี่ ไปซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่พู้นแหล้วนะครับ ไปร้านค้านะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ ตอนผมเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง คือแม่บอกว่าบ่มีหยังกินเด้ครับ มื้อแลงนี่บ่มีหยังกิน บ่ได้คิดยากครับพี่น้อง คือไปหาขุดเอาขี้ไก่เดียนตามโพนน่ะพี่น้อง ไปปักเบ็ดไว้สี่ห้าหลัง ปลาเข็งปลาหมอเนาะ มากินเบ็ดนะครับ สิบตัวยี่สิบตัวก็ได้ไปป่นแล้วพี่น้องนะครับ ได้ไปป่นแลงอ่ะดิ ผักแล้ว ผักกินกับป่นละ เอาผักแว่นก็ได้พี่น้องนะครับ ผักแว่นมันเกิดอยู่น้ำทงซุมื้อนี้นะครับ แต่สมัยนี้มันกินไม่ได้เพราะมันมีแต่สารพิษนะครับ เทคโนโลยีนี่ก็นำสารพิษเข้ามาด้วยนะครับ คือเพราะว่าสมัย สมัยก่อนนี่บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยนี่ก็ใช้แต่ปุ๋ยไอ้ขี้วัวขี้ควาย สมัยนี้มีแต่ปุ๋ยเคมีนะครับ ฆ่าหญ้าก็ใช้ยาฆ่าหญ้าพ่นเอา มันก็เลยให้เกิดการสะสมในดินพี่น้อง กินอะไรก็กินยาก แนวอยู่แนวกินนี่ก็ถูกทำลายไปหมดแล้วนะครับ คือคนสมัยก่อนนี่ไม่มีเงินนี่ แต่มีความสุขนะครับ หาแนวอยู่แนวกินก็บ่ยาก ยามนี่ก็ไปหาใส่เบ็ดแหม เบ็ดกบอย่างเงี้ยก็ โอ้ย ทั้งเบ็ดปลาเบ็ดกบแม่นบ่ ไปหาไต่กบไต่เขียด คือยามหน้านานี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินเลยนะครับ แต่สมัยนี้นี่ โอ้ย มัน มันรู้สึกว่าสบาย แต่สบายนี่ชีวิตขาดเงินไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าสมัยนี้เฮ็ดหยังก็สำบายสำบาย แต่ว่าขาดเงินบ่ได้เด้นะครับ แต่ถ้าสมัยก่อนนี่ลำบากกายนะครับ ลำบากแค่กายแต่ใจน่ะมีความสุข ความสุขสมัยก่อนนี่ โอ้ มัน มันล้นกระเป๋าเลยนะครับ ถ้าเคยเกิดทันในยุคที่ว่าผมเล่าไปนี่มันมีความสุขครับพี่น้องนะครับ คือไม่มีความเครียดเลยนะครับ คนก็ไปไหนมาไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส สมัยนี้คนไปไสก็มีแต่ฟ้าว มีแต่เร่ง มีแต่รีบนะครับ หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กัน เครียดกับค่าใช้จ่าย สมัยก่อนนะครับ โอ้ย บ่ได้สนใจแล้วพี่น้อง ข่าวเศรษฐกิจจะดีไม่ดีนี่ คือบ้านนอกเฮานี่ ไปหาใส่เบ็ดกงเบ็ดกบ ใส่เบ็ดปลากินก็แล้วนะครับ น้ำเนี่ยพี่น้อง เมื่อก่อนนี่เนาะ น้ำตามทุ่งนานี่นะครับ เออ เฮาไปดำนาแม่นบ่ เมื่อก่อนไปนอนนาเด้ ไปนอนนาเด้ คนอีสานเฮานี่ ไปนอนนาไปดำนา คือนามันไกลสมัยก่อนนี่นะครับ เป็นกิโลสองกิโล คือไปนอนอยู่ที่หุ่นแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ ถนนเฮาไปไร่ไปนานี่มันเป็นโศกเด้ ยามหน้าน้ำหน้าหยังนี่มันไปยาก ไล่งัวไล่ควายกว่าสิฮอด พ่อแม่ก็เลยพาไปนอนนา เพราะว่าหยังติ ตื่นยามเช้านี่ก็ลงไร่ลงนาเลยนะครับ ตื่น ตื่นนั้นมาแล้วก็เฮ็ดเลย สมมุติเราสิไปนอนอยู่บ้าน ตื่นมาซั่วเราสิย่างไปฮอดนานี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพี่น้อง ทีนี้พ่อกับแม่ก็เลยพาไปนอนนา น้ำจะอาบมันก็ไม่ได้ยุ่งยากกับน้ำประปา อาบมันทุ่งนาเลยก็ได้ สมัยซุมื้อนี่มันไปอาบบ่ซั้นบ่ได้พี่น้อง มีแต่ยาฆ่าหญ้า มีแต่สารพิษนะครับ มีแต่เชื้อโรค คือเชื้อโรคสมัยก่อนเนี่ยมันมีไหม มันมีครับ แต่ว่าเชื้อโรคมันไม่เหมือนสมัยนี้พี่น้อง เชื้อโรคสมัยนี้ก็คือสารเคมี เมื่อก่อนนี่เชื้อโรคก็แค่พวกไอ้แบคทีเรียอะไรธรรมดา คือมันอยู่กับคนอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ทำลายคน แต่ทุกวันนี้นี่เชื้อโรค เชื้อโรคนี่มัน มันพัฒนาไปนำสารเคมีนะครับ อาบเข้าไปนี่ใครเป็นแผลนี่ตายเลยพี่น้อง ไปหาหมอเขาก็บอกว่าติดเชื้อ มันติดเชื้อแล้วก็ติดสารเคมีนี่แหละนะครับ ไปทำลายระบบ อ่า ในร่างกายเราให้เราตายไปได้นะครับ ให้ไปตัดระบบกระแสลงแสเลือดหยังเขาก็ว่าไปแหละนะครับ เนาะ สมัยก่อนรู้สึกว่าความสุขนี่มัน มันล้นกระเป๋านะครับ ไปนอนนานี่ก็เอาข้าวโพดไปใส่ตามโพนพี่น้อง เอาเวลาใกล้จะปลูกไปนู่นแหละ กำลังสิได้เกี่ยวข้าวก็ ก็ได้กินแล้วข้าวโพดนะครับ สมัยนี้ทุกอย่างต้องซื้อเอานะครับ สมัย สมัยก่อนนี่เฮาเอาข้าวโพดไปปลูกตามโพน ข้าวโพดก็ฝักไม่เต็มเนาะ มันก็คือจั่งแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่สมัยนี้นี่ ฝักเต็มปานใดก็บ่แซ่บส่ำสมัยก่อนนะครับ คือทุกอย่างนี่นะครับ มันขึ้นอยู่กับความสุขล้วนๆเลยนะครับ ความสุขในจิตใจนี่แหละนะครับ มันเฮ็ดให้เราเฮ็ดหยังก็แซ่บ แต่ซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าไม่มีเงินนี่กินหยังก็บ่แซ่บนะครับ จะทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมดนะครับ ชีวิต ชีวิตเทคโนโลยีความเจริญเข้ามาสูงก็จริงพี่น้อง แต่ความสุขเราทำไมรู้สึกว่ามันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องทำงานเหมือนเป็นทาส ใช้ชีวิตวันๆหนึ่งนี่ทำงาน สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อมาซื้อความสุข แต่สมัยก่อนทำไมความสุขเราไม่ได้ซื้อนะครับ ไปไสก็ได้แต่ความสุขกลับมาพี่น้องนะครับ ไปไร่ไปนา ไปหาแนวอยู่แนวกินก็ง่าย แต่สมัยนี้ถ้าไม่มีเงินนี่เหมือน เหมือนลมหายใจเราจะขาดเลยนะครับ คิดยากนะครับ แต่ละมื้อคันบ่มีเงินนี่อยู่ยากพี่น้อง อะไรก็ต้องทรงต้องซื้อหมดนะครับ อ่ะ เนาะ คือชีวิตยุคนี้นะพี่น้องมีทุกอย่างนะครับ มีบ้านนะครับ มีรถนะครับ แต่ยกเว้นนะครับ ความสุขที่คนเราสมัยนี้นี่ ไปเทียบสมัยก่อนบ่ได้นะครับ ความสุขนี่สมัยก่อนนี่มัน มันสุดยอดมากนะครับ แต่สมัยนี้หรือว่าต่อๆไปนี่มันคงหายากแล้วพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเดินด้วยเงินนะครับ เงินเป็นตัวควบคุมชีวิตนะครับเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับสำหรับคลิปไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ